สวัสดีครับ วันศุกร์ที่ 2 กุมภาพันธ์67 พบกับผมกิตติพงศ์นะครับ เรามาดูเรื่อง Geographic Risk ก็ยังเหมือนเดิมแล้วครับ ทั้งยูเครนทั้งรัสเซีย ถึงแม้ EU จะช่วยยูเครนไปอีก 4 ปีถึง 50,000 ล้านยูโรนั้น ก็เป็นเรื่องของการช่วยเหลืออนาคตและประท้วงโดยชาวตะวันตกโดยเฉพาะนาโตและ EU ทั้งหลายเป็นเยอรมันฝรั่งเศสและคงต่อมาเรื่อยๆทั้งอิตาลีทุกคนก็คงประท้วงภายในประเทศมีปัญหาที่เอาเงินไปช่วยเหลือทั้งยูเครนและปัญหาภายในเป็นยังไง ขณะเดียวอเมริกาสภาร่างสภาบนก็คงไม่เพิ่มงบประมาณให้ทั้งยูเครน61,000และของอิสราเอลอีก 16,000 ล้าน อยู่ในงบประมาณทั้งหมด budget นี่คือภาพรวมของภาวะเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นปัญหา ถึงแม้เฟดจะแถลงออกมาแล้วว่าเดือนมีนานี้ไม่น่าจะมีcut ดอกเบี้ยลง แต่ต่อไปแผนการนั้นก็น่าจะมีต่อเนื่องต่อไปเพื่อควบคุมเงินเฟ้อให้อยู่ 2%ท่ามกลางปัญหาต่างๆของโลก ทั้งกบฏฮูตีในทะเลแดงและในเอเดนที่กำลังยิงก่อสงครามไปเรื่อยๆนั้น อะไรมันจะเกิดขึ้นในอนาคต จะเรื่องระหว่างสงคราม อิสราเอลฮามาสและก็อิหร่านกับสหรัฐแน่นอนครับ นี่คือตัวแปรปัญหาที่ทำให้ต้นทุนต่างๆสูงขึ้น ในเรื่องของบ่อน้ำมันราคาแก๊สทุกอย่างที่จะจำขึ้น ขณะที่อาวุธสงครามที่อเมริกาขายมากที่สุดในประวัติการ 200,000 ล้านเหรียญนั้นก็คือแน่นอน สร้างความร่ำรวยให้กับชาวยิวอเมริกันชัดเจน นี่ขณะที่ประชาชนนั้นมีปัญหาเรื่องของ budget และเงินช่วยเหลือ และการกระตุ้นเศรษฐกิจโดยการหาเสียงแจกเงิน ลดภาษีเพิ่มภาษีระหว่างสองพรรคต่างกันอยู่แน่นอน กลับมาดูตรงนี้ให้ดีนะครับ เรื่อง asset allocation ของ global market ทั้งหมด macro outlook ยังยืนยันว่าทุกคนมาเพิ่มน้ำหนักใน emerging market ทั้งญี่ปุ่นเกาหลีใต้ หรือแม้แต่ไต้หวัน ที่หลังจากได้ประธานาธิบดีคนใหม่ในเดือนพฤษภา และความสัมพันธ์กับจีนจะเป็นอย่างไร เมื่อจีนจะขึ้นภาษีสินค้าต่างๆ จากไต้หวันจากที่ไม่เคยเก็บภาษีเลยนั้น ก็จะมีปัญหาแน่ นี่คือภาพรวมของเศรษฐกิจโลกทั้งหมดที่ตัดสินใจในการ asset และใครที่จะ share buyback เกิดขึ้นจากนี้เป็นต้นไป เพราะเทรนด์ดอกเบี้ยลงและตั้งแต่พฤษภานี้ต่อเนื่องไปอย่างน้อยๆ จนถึง 18 เดือนข้างหน้าจะต้องมี 1.5 ถึง 2%แน่ เพื่อจะกดเงินเฟ้อให้อยู่ และปัญหาต่างๆ ที่การแข่งขันกันสูงท่ามกลางวิกฤตเศรษฐกิจ slow down เป็นเรื่องของ recession เกิดขึ้นเป็น soft landing ที่อเมริกาและทั่วยุโรปเอง ขณะที่ใน emerging market ทั้งหมดแม้แต่ประเทศจีนก็เศรษฐกิจ slow down ลง และจะต้องเพิ่มงบประมาณ โดยจีนนั้นก็เพิ่มงบประมาณอาฉีดเข้าไปกระตุ้นเศรษฐกิจภายในประเทศหนุนสามขาที่จีนได้ประกาศเรียบร้อยโดยสีจิ้นผิง ก็คืออุตสาหกรรม EV ที่จะเป็นเทรนด์ของโลกนั้นที่จะเร่ง support ทุกอย่างให้ผลิตและส่งออก BYD เป็นหัวออก ขณะนี้ระบบของ supply chain energy ทั้งหมดที่เป็น green energy ลดความเป็น กฎและความเป็นของคาร์บอนเครดิต 0% ให้ได้ในอนาคตที่ 2060 นี่คือภาพรวมของทั้งหมดในการแข่งขันกันสูงฉะนั้นการเพิ่มงบประมาณอัดฉีดเม็ดเงินเข้าไปในอุตสาหกรรม EV ในอุตสาหกรรมแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนและอุตสาหกรรมที่จะส่งออก และอุตสาหกรรมในเรื่องของเทคโนโลยีฮาร์ดแวร์ทั้งหมดที่กระตุ้นเศรษฐกิจภายในประเทศ ให้เติบโตแกร่งในตลอด 5 ปี 2027 นี้เป็นต้นไป ก็อาจจะเป็นปัญหากับสงครามทางการค้าในอนาคต ทั้งภาษีตั้งแต่สมัยโดนัลด์ทรัมป์และอาจจะกลับมาใช้อีกก็ได้ นี่คือภาพรวมของการธุรกิจ asset allocation ที่จะต้องตัดสินใจแต่ด้วย overbought ของตลาดหุ้นนิวยอร์กเพราะ earning result ออกมาดี อย่าลืมว่าตลอด 2 ปีสงครามนั้น รายได้ก็เป็นกอบเป็นกำขณะที่ยุโรปเองก็จะเติบโต ขณะที่ในอาเซียนทั้งหมด Southeast Asia ก็เศรษฐกิจแข่งขันนั้นยังไม่ดี เพราะการเติบโตเพิ่งจะเริ่มต้น และหวังธุรกิจท่องเที่ยวโดยภาพรวมทั้งหมด เมื่อเทียบกับรายได้แล้ว เติบโตแกร่ง แต่เป็น overbought ของตลาดหุ้นนิวยอร์กและของยุโรปนั้นก็ต้องไหลเข้ามาใน emerging market โดยเฉพาะพุ่งเป้า 30 ปี 4 ปี all time high ของตลาดนิกเกอิของญี่ปุ่น แล้วก็ยังต่อเนื่องซื้อเข้ามาแข่งขันและเก็งกำไรในค่าเงิน currency แถบ emerging แถบนี้ทั้งหมด แม้แต่จีนที่จะถูกเริ่ม pick up ขึ้นในครึ่งปีหลังนี้ เพราะมีน่าสนใจในบริษัทใหญ่ๆ นี่คือพอร์ตใหญ่ลงทุนของ asset allocation แม้แต่ของ hedging fund ที่ใหญ่สุดเก็งกำไรมาจาก short selling และ move กลับมานั้นก็ต้องพุ่งเป้ากลับมาแถบนี้ทั้งหมด โดยตรงพุ่งเป้ามาฮ่องกงหรือแม้แต่จีนที่กำลัง support อยู่ และใน Southeast Asia ที่กำลังมีการเลือกตั้งเกิดขึ้นคืออินโดนีเซีย 14 กุมภานี้ ก็เป็นโจโควีน่าจะนโยบายต่อเนื่องเพราะผู้แทนลงแข่งขัน และโมริในอินเดียในพฤษภา ในของรัสเซียก็คือเป็นปูตินก็น่าจะได้ต่อเนื่อง นี่คือภาพรวมของการแข่งขันสูงมากเชิงการเมือง geographic risk ในอนาคต แต่ macro outlook เก็บสะสมหุ้น share buyback เกิดขึ้น เราเมื่อวานฝรั่งก็ได้เริ่มซื้อกลับมา 2,000 จะ share buyback กลับหรือไม่อยู่ที่การตัดสินใจของ hedging นะครับ แต่ long term global fund ทั้งหลายจะต้องซื้อแน่ ทั้งกลุ่ม banking ทั้งกลุ่ม healthcare ในเรื่องไทยเราเป็น hub และกลุ่มอุตสาหกรรม EV เทคโนโลยี AI ที่เราจะเป็น hub support ในอนาคตต่อไปเช่นเดียวกัน ที่ทั้งจีน ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ ไต้หวัน แล้วก็ยุโรป อเมริกาก็เข้ามาขอ BOI ผลิตอุตสาหกรรม EV อุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้า และเป็น ไฮโดรเจนทั้งหมดทั้งญี่ปุ่นก็ทุ่มงบประมาณมหาศาล 150,000 ล้านในอนาคตสำหรับลงทุนในประเทศไทยชัดเจนนะครับ sector ที่จะเป็น growth potential ไฮไลท์เลยก็คืออุตสาหกรรมรถยนต์ EV supply ทั้งหมดต่อเนื่อง แล้วก็อุตสาหกรรมเทคโนโลยี AI ทั้งหมด เรื่องของแข่งขัน mobile 5G ทั้งหมด และในเรื่องของ Cloud AI Computer Component ที่จะเติบโตฉะนั้นเจ็ดเทพอรหันต์ของอเมริกาที่จะเติบโตแกร่งตลอดก็คือ Amazon Meta Microsoft Apple Alphabet ทุกอย่างครับ ก็ต้อง reflect ต่อหุ้นทั่วโลกในกลุ่มเทคโนโลยีที่เติบโตเช่นเดียวกันแน่นอน รวมทั้งประเทศไทยด้วย ยืนยันว่าเป็นจังหวะเก็บเข้าพอนะครับ ครึ่งปีแรก SET Index ไทยน่าจะทดสอบได้ 1,550 ถึง 1,580 และในครึ่งปีหลังที่เงินทุนไหลเข้ามา overweight emerging ทั้งหมด ทดสอบ index ไทยสิ้นปี 1,640 ถึง 1,680 จุดได้ Banking กลุ่ม Supply Chain HANA Delta KCE Qualcomm แล้วก็กลุ่มของ Tourist ท่องเที่ยว AOT โรงพยาบาลทั้งหมดเลือกลงทุนให้ดี แล้วก็กลุ่มของ Supply ทั้งหมด Consumption Consumer CPO CRC ก็เช่นเดียวกันต้อง share buyback กลับแน่นอน นี่คือภาพรวมนะครับ เลือกลงทุนให้ดีจากนี้เป็นต้นไป ตลาดหุ้นจะเป็นขาขึ้นเพราะการลดดอกเบี้ยแน่นอนเกิดขึ้นในเดือนพฤษภาสวัสดีครับ